สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาตอนเช้าๆพี่น้องมื้อนี้ก็มาลุยงาน ให้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ดำนา คือสิเล่าเหตุการณ์ให้ฟังพี่น้องมื้อเช้านี้ แต่เช้าๆบ่ดาวก็ยังไถนาอยู่ เฮากับน้องหลีดก็ อันด้วยความที่ อันกระปูมันกัดเขาแล้วเฮาก็ลงไปสามเขาบัดนี้สามเขาในหน้าใน วางลุ่มไม่ได้พี่น้องให้นี่แหละ พอดีมันมากัดเขาแล้วเขามันตายเป็นเวิงเป็นเวิงค่ะเด้เฮาก็เลยมาสาม เฮาน่ะนั้น สามใกล้สิแล้วแล้วละสิขึ้นมาดำหน้าแล้วล่ะ น้องหลีก็แล่นขึ้นมาแต่ให้หน้าผู้เป็นหยังเป็นหยังข่อยก็ตกใจพี่น้องเอ้ย ปิงจับบัดนี้ป้าจะมาข่อยจะมาย่านบัดนี้นะ ถิ่มมัดก้าแล่นโลตี ปิงจับน้องหลีดพี่น้อง แต่เพิ่นเอาออกอะไรเพิ่นแล่นไปหาอันแม่เฒ่า แม่เฒ่ากับกระจกเด้อขูดออก อืมเป็นตาย้าน <laughs> คิดว่ามันสิบ่มีปิงพี่น้องให้หน้าให้ใหญ่นี่ แต่ว่าน้ำมันค้างเฮิงอะเด้มันสิลงมาแต่น้องเขาเจ้าแล้วมันมันก็มาอยู่ ผู้บ้านนี้สิมาดำแถวพงบ่กล้าดำนั่นแถวน้ำบัดนี้ยันมีปิง ว้าย ข่อยก็อุตส่าห์ สามบัดนี้บ่สามหัวมันซ้ำเขาก็ได้ สิเป็นอะไรก็ยาแล้ววะ นี่แหละพี่น้องหน้าเฮากันยังบ่มีน้ำ ปิงจับน้องหลีด โตบักใหญ่เลย แล่นสัตว์ดงๆขึ้นมาแต่น้ำ เฮาก็บ่ได้บอกให้สามดอกเพิ่นให้ลงไปสามน้ำแหละ บังเอิญปีกเฮานี่ก็จักจับหรือบ่แล้วบ่ยังบ่เห็นตอนนี้ <laughs> ยังคิดคิดย่านอยู่พี่น้อง เหลือบ่หลายนะก็ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ กะยังอยู่เต็มรถเฮาก็สิลงไปดำนาก่อน มาเบิ่งว่าสิแล้วตอนจักโมงเนาะให้หน้าให้ใหญ่ให้นี่ โอ้ว่าดาวกำลังสระน้ำกุ่นๆเลย โอ้ น้ำมันบ่ถึงเนาะก็เลยบ่อยากเอาจักรลงมาดูดหั้นนะ สระน้ำ ให้มักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง คนละแจคนละแจน้องดีเพิ่นย่านนะเพิ่นบ่ ดำไก่น้ำเลย <laughs> ว้ายอิหยังสร้างมีปีงเว้ย มีคิดระแวงตัวเองบาดนี่ พาไปด้านหน้าก่อนพี่น้องเว้ย มาลุ้นน้ำกันนะพี่น้องสิแล้วตอนจักโมงเนาะจ้ะ สิบโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย ใกล้สิสำเร็จแล้วเย้แล้วแม่ น้องดีก็เลือดอาบคา ปิงจับ ให้นางไปล้างออกเลือดออกบักหลายๆเลย สิมาแล้วสิมาแล้วในแจนี่บ่ดาวนะน่ะดำเป็นปีน่ะ
แข็งแข็งเลยน้อง สบายดีพี่น้อง
ดำจะผูกมาพี่น้อง โอ้ย สิแล้วแล้วมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมให้ใหญ่ จะปิดจ็อบเลยเด้อจ้าสนามบิน ตอนแรกว่าสิบ่ดำเอาทางนี้นะ
ยังอยู่ได้
เบิ่งคือให้นิดหน่อยพี่น้อง
มันอยู่ได้ที่มันยังเห็นอยู่ในตา จะสิได้กิน จะแล้วปีแรกมันจะได้
ครับคัน
อ่าโธ่ว่าเราสุด
พันตัวนี้
คันพ้นดีมันก็
ยอด
ได้กิน
อืม ไอ้บ่ตัวลูกมันงามกว่าปีเลยฮะขันนะ ปีแรกมันสิงามมาใส่มันจะหยาไปนู่นนี่มันใส่
อืม
โตมัน
น้องอีกก็เก่งสุดยอดพี่น้องเตรียมสิแล้วได้เตรียมเตรียมสิเย่เฮ่เลยได้
ยังบ่ได้แล้วเด้อกะเขายังบ่ได้หลาย
กล้าเข้าไปยังเต็มหมัดอยู่เต็มรถอยู่
เต้นรถไถ
กะยังเฮาสามสิบ
อยู่น้องอีกเด้
พี่น้องอีกสามสี่สิบเจ็ดสิบผู้
ตายโลดมือนี่
เจ็ดสิบผู้มื้อแรงต้องได้ให้มันเบิดเจ็ดสิบหมัดมื้อแรงนี่
<laughs> สู้ๆน้องหลีด ที่แล้วแล้วให้นี่กับพี่น้องเอ้ยเรือโบราณ
สวัสดีพี่น้อง
โดย
บัดน่าสิบ่ลงจักเถื่อเลยบัดนี้ ห่วยลงมือแล้วเหรอ
บลงเนื้อไหน
ลงหนอง
น้องหลีดหลาบเลยพี่น้องเป็นได้แม่
ตีนจับ
ปิงจับน้องหลีด
ให้ บุได้ให้ได้เธอก็เลยว้าจ้า
แลนปบตายมาพี่น้องเลย
มันเป็นยังลี
เลือดอาบเลยในแข้งเพิ่นโอ้ยว่ะ
ตี จับเอาเอาเท่าแน่เถื่อ ผู้นี้ถือหมกจก
นี่สิซับตีนเออสิซับตีน สิซับ
สุดเดี๋ยวได้พี่น้องเลยเลือดน้อยหนึ่ง เดี๋ยวก็ถือว่า
ถือหมกจกแล้วพี่เอาออกให้
เสร็จสมบูรณ์ให้ยายเฮากะ
ให้มันสิได้หายอยู่อีกมัน ฮะ แต่มันสิได้หายอยู่
สิไปไทยต่ออีกบ่
ฉันอยากอยู่
นี่สิเกิดเรื่อง ไปสูบน้ำดำแค่นั้น ให้น้อยๆแน่ๆให้ปากน้อง
หนุ่มแก่ทางนี้เนาะบางเนี่ย
ว่าได้ยังสีดำต่ออีกเลยพี่น้อง ห้ากระชิบโมงครึ่ง ดำสิบได้อีกบ่น่าจักจะล็อกหนึ่งขึ้นแบบนี้ เรียบร้อยค่ะก็สิดาวให้มาแล้วก็พี่น้องเอ้ยสิปิดจ็อบให้ใหญ่แล้วล่ะ บ่ดาวก็สิขึ้นเทิงไงขึ้นเลยเลยนะ ให้บ่ดาวขึ้นเลย เด้อป้าลุงเด้อดำนานำกันเด้อไก่สิแล้วเด้อ คือแดดแท้เนาะ เฮาก็ย่านปิงจับเฮาห่วยอู้มัดก้าแล่นสิว่าพี่น้องเอ้ย
เขาบอกยากใครรู้จัก
อืม
มันก็สิย่านอยู่สิ ถ้ามันบอกไว้มันสิหายอยู่แล้วมันก็ได้ ไม่หายดิ
ท่านแดดมันไปหาเขาซื้อเนี่ย
เราไว้แม่ คือแบบโจ๊ก
แล้วแล้วพี่น้องเตรียมตัว
มันอยู่ในไซส์ว่ะเบิ่งหน้าแข่ง จับดิ ว่าเรื่องมันก็หายลูก เทศแลนด์ทั้งหลายภาษา
อืม
ถ้าเป็นเฮาอยู่เนื้อมันสิแลนด์ใส่นี่มันเสียกันมา
บตายไป ย่านแห้ง
ย่าไม่คือบ่ มาว่าก็ตายค่ะ
รถไฟทองไปนี่ มาจ้านี่ เอาลงมัด
ใส่เบิร์ดตัวตัวใดใส่เบิร์ด
มันใส่ มันใส่คอไว้
เขาไม่ให้เลย
สุดไหนบอก
โอ้ยใส่เป็นคำคำเขาใส่เลย
กลับบ้านเรากลับบ้านเรา
มันได้สองไฟแว้บแวบ
เย
แวบแวบแวบ ว่าพ่อ พ่อ
โอ้
มันได้สองไฟแวบแวบ
มาทำงานอยู่เลย
จะเข้ากับเดี๋ยวมา จะเข้ากับไม่ได้เปิดนะ วงวงมันตี ถ้าไม่วงมันตีเขาเปิดมันก็แหละ
ตกมันจะเอา
แล้วแล้วพี่น้องเย่แล้วแม่น้องหลีน
เย้
ไงไง แม่จะเถื่อบ่ แม่จะเถื่อ
เปิดมาได้ค่ะ
อ้าว
เห็นอะไรเนี่ย
คือตุ้ยใช่ค่ะ
เห็นแล้ว
คนคือมีก้า
ยิงจับเฮา
เอางัวไป
ยิงจับฮาฮาแลนด์ที่บ้าน จ้าตัวนี้ได้ใส่ชาโซ
เอาขึ้น
มึงจะคือรถไทยแล้ววะ
หน่อยเอาขึ้นที่รถไฟป้าว่ายัง ถ้าเสียบลงกูบ่อยากลงดำกูก็ยันปีนนะกับทาง มันน่ะมันเจือกันแล้วก็ที่มัน
มันจะไปใส่ตู้กระจกไว้อยู่สูงทอง
มันหนูยาก
ท้องจะไปใส่ตู้กระจกไว้อยู่
ยกเข้ามาแล้ว
นี่นั่น เย้พี่น้องเอ้ย เสียงเท เดี๋ยวจะเถื่อ
อันนี้เกิดเนี่ย เอา
นะรีบเอาน้ำมากินไว้
เนี่ยน้ำคือ นี่ขนาดที่ล้างมือเนาะโอ้ไก่นี่ ปาดทาง
เรียบร้อยพี่น้องจ๋า
ปาดทางไว้น่าใช้เพราะว่าบักยกคือ
โอ้ย
ได้หมอปิ้งกินเฮา
บอลปีนกินเฮากินเลือดเนาะ
เด็ดแม่
อืม ปีนจับขานะ
แหละมันจับมันอยู่วางนี่นะคะว่ะ
เอา
มันจะยาก ห้ามงุ้มห้ามห้ามปฏิบัติห้ามห้ามกำลังสิบ้า
สำเร็จไปให้มาเริ่มเทิมเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ห้ามกำลังสิบ้าอยู่ค่ะว่าอัน จะยากแล้ว
จนเงาเลย สิค้นพากันค้นขึ้นนะบาดนี้เฮาเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ลงมาอีกแล้วพวกงามเกี่ยวบ่ได้
ด้วยนะ
ลงมาอีก
ยกทางไหนด้วย
เป็นจังไดเนาะเมื่อยอยู่บ่เนาะ
อืมอยู่ไหนนึง
เมื่อยอยู่น้อยหนึงเลยค่ะ เย้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ติดอะไรคือมาดำ
อือ
อะไรมาดำนะมันเป็นห่างบ่ห่างมันแล้วก่อน
จะไปแล้วบ่ อ้าวกางเกงรีมเน่าจ้ะนี่ ดำหน้าแล้วเป็นธง
นี่นะไฟเมื่อยอะไรเต๋อด้วย
สิพาเอาขึ้นไปไทยอยู่พี่น้องเอ้ยไปไก่เที่ยงหน้าฮะพู้นแหละ ไป ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิลาแล้ว เย้นะจักบาท
เย้
เย่เย่เย่
โอ้ย มาแม่เกิดนี่
ไป